สวัสดีจ้าทุกคน ปูนอร์เวย์นะคะ วันนี้ก็พาทุกคนนะคะมาสำรวจป่านะคะ ทุกคนคะ ที่นอร์เวย์นะคะ ก็คือว่าเห็ดนะคะมันจะขึ้นช้ากว่าทุกประเทศนะคะ ในละแวกยุโรปเนาะ วันนี้นะคะเราก็ว่างกันเนาะเราก็เลยชวนกันนะคะ มาเดินสำรวจนะคะ นั่นเองเนาะสำรวจป่านะคะ นั่นเองเนาะ เดี๋ยวนะคะ ปูจะพาทุกคนไปสำรวจป่านะคะ ไปด้วยกันนะคะ เพื่อนปูก็อยู่ในโน้นนะคะ ป่ารกมากเลย เห็นนางไหมคะ ยายทางนั้นมันมีทางออกด้วยเหรอยาย หรือว่าปูต้องเดินไปทางนี้ได้ไหมนี่เดินไปตามถนน เดินตรงตรงมาทางนี้ใช่ไหม ยายตรงมาทางนี้ใช่ไหมนี่ ตรงไปทางไหน โอ้ทางนี้ใช่ไหม นะคะ ก็มาเดินเล่นกันเนาะทุกคนเนาะพาทุกคนเข้าป่านะคะ อ่าเห็ดมันยังไม่ออกแต่ปูก็ได้อยู่ประมาณเห็ดผึ้งหวานนะคะสามดอกนี่แหละทุกคนนะคะ มาทางนี้เด้อ เนาะเว้าเล่าวแนวเว้าไทยแนวเนาะจ้าเนาะ <laughs> มันจึงมีอรรถรสนะคะเนาะ <laughs> เพื่อนๆที่เป็นคนไทยก็ฟังภาษาไทยนะคะส่วนเพื่อนคนที่เป็นภาคอีสานนะคะหรือว่าใครที่ฟังอีสานออกก็ ฟังเป็นภาษาอีสานนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนๆนะคะภาษาไทยของเรานะคะก็ ไพเราะนะคะ <laughs> มีเสน่ห์นะคะมีเอกลักษณ์นะคะเป็นของตัวเองเนาะแม้กระทั่งการเขียนการอ่านนะคะการพูดนะคะนั่นเองเนาะ เนี่ยค่ะป่าก็จะประมาณนี้ทุกคน ถ้าเห็ดมันออกเนี่ยคือมันจะออกเยอะมากนะทุกคนเนาะ เรามากันสองคนนะคะ ยายแกขอเข้าไปสำรวจฝั่งโน้นนะคะนั่นเองเนาะ ตอนนี้เห็ดมันยังไม่ค่อยออกทุกคนนะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ที่นี่นะคะเยอะมากนะคะ จะบอกว่าคนนอร์เวย์เองเนี่ยเขานิยมนะคะเอาไม้นะคะทำบ้านนะคะทุกคน ก็คือจะสร้างบ้านด้วยด้วยไม้นะคะนั่นเองเพราะว่าเขาจะใช้ทรัพยากรที่เขามีอยู่อะค่ะ เนาะ เจอบ้างไหมยาย ไม่มีเลยนะคะไม่มีเลยเราก็มาเอาความสนุกเพลิดเพลินกันเนาะมาเดินป่าแบบว่าเออ สบายใจนะคะแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะทุกคนเนาะ นี่เลยนะคะ <laughs> ต้นไม้มันหักลงมาทุกคนเนาะ ยายจะเดินดีๆเด้อต้นไม้มันหักลงมาเด้อนี่ เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะคะนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ เดินป่ากันต้น ไม้ใหญ่ทุกคนนะคะ ใหญ่มากนะคะ มากะได้อยู่นะจ้าเฮ็ดเอาถอนออกมายาย
นี่แหละถอนออกมาแล้ว
โอ้ยนี่โอ้ยนี่นะจ้าโอ้ยหนึ่งแล้วก็นี่ไงยายอ่าแล้วก็นี่ไง
นี่จ้า ลองปุ้ยได้แกงบักใหญ่หนึ่งเด้อนี่
ได้แกงแบบไงเลยนี่เหนียว
เฮ็ดเพิงเลือดเด้อจ้าเด้อ
เนี่ยยายยายอันนี้เอาไหมเนี่ย
เอาเอาเลย
นี่นี่พวกนี้เยอะเยอะ
โอ้ยมันมาเหยียบตัวนี้
อันน้อยๆออล้อเอเล่อยู่เนี่ย <laughs> อันน้อยๆเนาะจ้าเนาะยายพวกเนี่ยพุ่นน่ะย่างมามาพอเฮ็ด
มันเหยียบเห็นว่านี่
โอ้เนาะมีคนมาเหยียบเนาะผู้ใดเนาะมันใดเนาะมาเหยียบ
มันใส่นอบัด เขาเตะทิ่ม
อ่ะน่ะเอาใส่หนียายเฮา
โอ้ย
โอ้ยเนาะได้แกงหนึ่งอยู่เด้อจ้าเดี๋ยวจังสิเอาให้เบิ่งที่หลังเนาะพุ่นน่ะใหญ่คักอยู่
อ่อนซ้อนเด้อ
อ่อนซ่อนเนาะยายเนาะนี่ดอกนี่ยางงามเลยใครตัวมันบ่อนเหยียบทิ่ม
มันบ่บานก่อน
ทั้งใครตัวมันบ่เหยียบทิ่มของเฮาอืม
ว้าวเดี๋ยวเป็นเฮาบ่
อ่ะผลไม้ป่ากะหลายหลายเด้อพี่น้องกำลังออกนะจ้าเป็นลูกดำๆเนี่ยเนาะดำๆเนี่ยค่ะกำลังสุกเนาะหลายคักหลายแน่จ้าจักหน่อยกับพ่อตักเราได้ย่ายนี่แวะมาตากเด้อให้มันสุกกว่านี้นิดนึงมันก็สิแซ่บบักคักเด้อจ้ะหมดป่านี่เลยจ้ะบักหลายอันนี้บ่ได้ปลูกเนาะเป็นผลไม้ป่าเอาแนวมาตักเอาเนาะจ้ะเนาะทั้งหมดปูนข้างบนพุ่นนี่จ้ะเป็นจังซี่เนาะบลูเบอร์รี่เนาะมันก็สิแบบว่าบ่บ่บ่หน่วยใหญ่คือจังเฮาปลูกเนาะเพราะว่ามันขึ้นตามธรรมชาติแต่ว่ามันก็แซ่บเด้อจ้ะนี่ล่ะทางออกทางสิเมียบ้านเนาะกะสิเสียงเศร้าเนี่ยจักหน่อยย่างขึ้นเนินเนาะจ้าเนาะ <laughs> ย่างขึ้นเนินฟังนี่เนาะจ้าทุกคนหลายคักหลายเนี่ยพี่น้องจ๋ามีความสุขหลายเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ยายแล้วก็มีความสุขขันเอิญเขาป้านี่แล้วไว้พอปัญญัง <laughs> ขันเอิญไปทางอื่นดอกไม้ป่าเนาะจ้าก็งามเด้พี่น้องเมืองเนี่ยสวนดอกไม้ดอกไม้ป่าเนาะจ้าเนาะนี่ทางออกมานี่เนาะผู้ใดเนาะจ้าเข้ามาแล้วเนาะปูก็ฝากแน่เด้อจ้าเด้อฝากช่องปูนอร์เวย์แน่ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ้าเนาะกดติดตามนะคะกดกระดิ่งติ้งติ้งให้แน่เด้อจ้าเด้อ <laughs> นี่แหละค่ะทางออกกสิเมื่อแล้วเนาะมื้อนี้เนาะสวัสดีนะจ้าทุกคนสวัสดีจ้าลากันไปด้วยดอกไม้อหย่างก็คือแปลกๆเนาะจ้าเนาะ